อนิเมะดีๆที่ยังไม่ถูกมองเห็นมากพอเนี่ยมันก็ยังมีอีกเยอะเลย คลิปนี้นะคะเราก็เลยจะมาพูดคุยกันว่าอนิเมะเรื่องไหนบ้างที่ underrated สวัสดีค่ะทุกคน ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลยเนาะ เราจะมาพูดถึงเรื่องที่มันดีแต่ว่ามันยังไม่ถูกมองเห็นมากพอ มันยังไม่แมส มันยัง underrated อยู่ ซึ่งจริงๆอ่ะเราเคยทำคลิปประมาณนี้ไว้เมื่อนานมากแล้ว ก็จะมีที่เคยแนะนำไว้ในคลิปนี้พอสมควร ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็คือจากการไปขวนขวายหาดูมาเพิ่มเติมเนี่ย ก็เลยไปเจอเรื่องที่มัน underrated เพิ่มขึ้นอีก เราก็เลยจะมาแนะนำมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ เรื่องแรกเลยที่รู้สึกว่ามัน underrated ก็คือ goldenkamuy เรื่องนี้คือดีมอะเล็งจะดูมานานมากแล้ว ส่วนสาเหตุที่อยากดูก็คือไม่ได้เกี่ยวกับตัวอนิเมะหรือมังงะใดๆเลยนะ คือสาเหตุที่อยากดูเรื่องนี้มันเป็นเพราะว่าดิฉันนะคะไปเจอเพลงของวงอาลีที่ร้องประกอบเรื่องนี้ แค่นี้เลยก็เลยทำให้อยากดูเรื่องนี้ แล้วพอดูแค่ อี พี แรกอะก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยเรื่องนี้พล็อตมันน่าสนใจมาก เรื่องย่อสำหรับใครที่ไม่เคยดูหรือไม่เคยรู้จักนะคะ ก็คือพล็อตหลักของมันอะก็คือมันมีเรื่องเล่าปากต่อปากว่ามันมีกลุ่มนักโทษหลบหนีกลุ่มนึงอะมีรอยสักแปลกๆตามตัว ซึ่งรอยสักพวกเนี้ยมันคือแผนที่ไปสู่ขุมทรัพย์ทองคำแบบขนาดมหาศาล ปริมาณมหาศาลน่ะที่นักโทษคนหนึ่งอ่ะเอาไปซ่อนไว้ โดยที่ใครอยากได้ทองคำเนี่ยต้องรวบรวมนักโทษหลบหนีที่มีรอยสักทั้งหมดเนี้ยเอามาให้ได้แล้วแผนที่เหล่านี้มันจะนำไปสู่ขุมทรัพย์อันนั้น พวกคนที่รู้ข่าวลือนี้นะคะ ก็เลยออกตามล่านักโทษเหล่านี้นะ รวมถึงกลุ่มของพระเอกด้วย แต่พอได้ดูเรื่องนี้ก็รู้เลยว่าทำไมมันถึงไม่แมส หนึ่งเลยคือเนื้อหาเนื้อเรื่องมันค่อนข้างเข้าถึงยากแล้วก็เข้าใจยาก คือเรื่องนี้มันมีความอิงประวัติศาสตร์ด้วย ก็คือจะมีบุคคลที่เป็นตัวตนจากในประวัติศาสตร์ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์อะเอามาอ้างอิงด้วย คือสำหรับใครที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์ในช่วงที่มันเป็นธีมของเรื่องเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันก็ดูได้แหละเนาะ แต่คิดว่าถ้าใครที่รู้ประวัติศาสตร์มานะคะ อาจจะอินขึ้น คือส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้รู้ประวัติศาสตร์ของช่วงที่มันเป็นธีมในเรื่องนะ แต่ดูเพราะว่าน่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออขนาดคนที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์อะยังดูแล้วสนุกอะมันก็โอเคอยู่ สองคือสำหรับเราอะเรื่องเนี้ยมันค่อนข้างแปลกนะ คือแปลกในที่เนี้ยคือการนำเสนออะมันแปลก เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันแบ่งออกเป็นสอง part อย่างชัดเจน ก็คือ part หลักเนี่ยก็คือการตามหาทองคำเนาะ ส่วนอีก part นึงเนี่ยมันคือการนำเสนอวิถีชีวิตของชาวไอนุ ซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองของแถบฮอกไกโด คือธีมเรื่องนี้มันอยู่ที่ฮอกไกโดเนาะ แล้วก็ไอ้ part การนำเสนอวิถีชีวิตชาวไอนุเนี่ยมันเป็น part ที่รู้สึกว่าออกแบบมาให้นำเสนอวิถีชีวิตแบบเข้มๆเลยด้วยรูปแบบของฉากที่มันดูส สบายๆอะไรอย่างนี้ คือที่บอกว่ามันแปลกสำหรับเราเพราะว่ารู้สึกว่าการอิงกับประวัติศาสตร์ หรือการแบบตามล่าหาทองที่เป็นพล็อตหลักของมันอะรู้สึกว่ามันจริงจังแบบจริงจังสุดๆอะเพราะว่ามันมีความแบบเป็นประวัติศาสตร์ด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ แต่พอเป็น part นำเสนอวิถีชีวิตชาวไอนูเนี่ย มันจะ drop ลงมาแบบเยอะมาก เพราะว่ามันจะเป็นฉากที่แบบสบายๆแบบสบายเหมือน slice of life เลย ซึ่งกับ part หลักอะมันเหมือนสุดเท่านี้ส่วน part รองอะมันคือแบบวุบลงมาเลยแบบตัดอารมณ์สุดๆอะก็เลยรู้สึกว่าเออเรื่องนี้มันมีการนำเสนอที่มันแปลกดีนะ และการนำเสนอของเรื่องนี้มันเข้มข้นมากแล้วก็เนื้อหาเยอะมากคือซับไตเติลแบบยุบยับมากทุกคน แล้วก็ข้อสามนะคะคิดว่าตัวละครของเรื่องนี้มันไม่ได้หล่อสวยอะไรจนจึ้งตาจึ้งใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนไม่ได้เป็นที่ดึงดูดต่อคนในวงกว้าง แล้วก็ตัวละครชื่อจำยากมากด้วย คือตั้งแต่ดูมาจำชื่อใครไม่ได้เลย นอกจากแบบพระเอกนางเอกแล้วก็คนในแก๊งคนหนึ่งแค่นั้นเอง แล้วก็คำเตือนสำหรับใครที่ฟังมาแล้วอยากจะไปดูเรื่องนี้ต่อนะคะ ก็คือใครที่sensitive เรื่องการฆ่าสัตว์เนาะก็อาจจะต้องระวังไว้เนาะเพราะว่าเรื่องนี้คือ part ที่มันมีการนำเสนอวิถีชีวิตอะอันนี้จะมีการฆ่าสัตว์เยอะมาก แต่ไอฉากการฆ่าสัตว์พวกนี้คือมันก็เป็น part ที่แบบเข้าใจได้เนาะเพราะว่าคือเขาอะล่ามาเพื่อกินมันเป็นวิถีชีวิตเขาเนาะไม่ได้ล่าเพื่อความสนุกสำหรับใครที่อยากไปตามดูนะคะ ก็มีให้ดูกันแบบจุกๆแล้ว เพราะว่ามาแล้วสี่ซีซั่นแล้วซีซั่นหน้าเนี่ยซึ่งเป็นซีซั่นสุดท้ายเนี่ยจะ on ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก แล้วด้วย หรือถ้าใครสายอ่านนะคะ ก็สามารถไปอ่านมังงะได้เหมือนกันเนาะเพราะว่ามังงะนี่ออกจบครบทุกเล่มแล้วด้วย เรื่องที่สองนะคะที่รู้สึกว่ามัน underrated ก็คือ beastars เรื่องนี้ถ้ามีใครเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของมันเนาะก็คงรู้ว่ามันมีชื่อเล่นประมาณว่าซูโทเปียเวอร์ชัน darker คือเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับสัตว์กินเนื้อกับสัตว์กินพืชที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกัน แต่มันก็จะมีการเหยียดสัตว์ต่างประเภทกันตลอดอะแล้วมันดันมีคดีสัตว์กินเนื้อที่ไปทำร้ายสัตว์กินพืชบ่อยๆ มันก็เลยเกิดการเหยียดกันมากขึ้น โดยพระเอกของเรื่องนะคะจะเป็นสัตว์กินเนื้อเป็นหมาป่าเนาะ ส่วนนางเอกเป็นกระต่ายสัตว์กินพืชกับตัวเอกอีกตัวนึงนะคะเป็นกวาง แล้วเหตุการณ์พวกนี้มันเลยทำให้สัตว์กินเนื้อเนี่ยมันต้องปรับภาพลักษณ์เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคม เรื่องมันก็จะประมาณว่าการดิ้นรนเพื่อการอยู่รอดของสัตว์แต่ละตัวในสังคมอะเนาะ คือเรื่องนี้ถ้าดูเอาแบบไม่จริงจังอะนะ เราถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดูง่ายเลย มันก็คือแบบแนวดราม่าที่แทนที่ด้วยการเป็นสัตว์แทนอะเนาะ ก็คือมีสังคมมีการใช้ชีวิตอะไรความเป็นอยู่แบบมนุษย์อะแต่ว่า เปลี่ยนเป็นสัตว์แค่นั้นเลย แต่ถ้าดูจริงจังอะรู้สึกว่าดูยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันมีความเสียดสีสังคม มันมีสัญญะเยอะมาก มันต้องตีความเยอะมาก คือบอกตามตรงว่าเราอะดูเรื่องนี้เรายังรู้สึกว่าแบบมันมีหลายจุดที่เราแบบตีความไม่ออกอ่ะ อันนี้ก็วอนผู้รู้ชี้แจงได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่คิดว่าทำให้มันไม่ mass เหมือนกัน เราคือนอกจากเนื้อหาที่มันต้องมีการตีความเนี่ย character ตัวละครก็ยังซับซ้อนมีมิติด้วย ก็คือเราจะต้องตีความ character ด้วยเนาะถึงจะเข้าใจการกระทำของตัวละครแต่ละตัว แล้วที่บอกว่ามันเป็นเออซูโทเปียเวอร์ชัน darker อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคือมันตัวละครเป็นสัตว์เหมือนกันเนาะ แล้วก็อยู่ร่วมกันในสังคมเหมือนกันเลย ดูแบบเป็นสัตว์มันก็น่าจะแบบใสๆอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยคือแบบไม่ใสเลย คือแบบความรุนแรงเอยอะไรคือมีให้เห็นแบบชัดๆแบบจะๆเลย ก็คือคำเตือนสำหรับเรื่องนี้ก็คือเรื่องความรุนแรงเนี่ยแหละเนาะ ก็เรื่องนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่เหมาะกับเด็กเท่าไหร่นะคะ สำหรับใครที่อยากจะไปลองดูนะคะ ก็ไปลองดูได้เนาะ เพราะว่าเขาก็ประกาศจะทำ part จบและซึ่งจะฉายในปี สองพันยี่สิบหก แต่ถ้าใครไม่อยากรอนะคะ ก็อ่านมังงะได้เหมือนกัน ซึ่งมังงะเนี่ยก็ออกจนจบแล้วด้วย แต่ส่วนตัวดีมเองนะ ดีมอะชอบ character design ใน anime มากกว่า เพราะมันแบบอย่างพี่เลโกชินะคะ พระเอกของเรื่องเนี่ย คือแบบว่า โอ้โห แบบเป็นหมาป่ามันต้องเท่ขนาดนี้เลยเหรอ เพราะคุณคือแบบเท่มาก แบบหมาป่าตัวนี้เป็นของคุณนะ เรื่องที่สามนะคะก็คือ toyoureternity เรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ดังพอสมควรนะ แต่มันยังดังเฉพาะกลุ่มอยู่ ก็เลยอยากเอามาจับรวมอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะคะ ว่ามันยัง underrate อยู่ มันไม่ได้แบบดังเป็นวงกว้าง เนื้อเรื่องก็คือเกี่ยวกับพระเอกที่เป็นอมตะ เราก็คือต้องเรียนรู้ชีวิตผ่านการใช้ชีวิตผ่านประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามา ผ่านคนที่ผ่านเข้ามาให้ได้รู้จัก ซึ่งพระเอกนะคะก็ต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ พร้อมกับต่อสู้กับศัตรู แล้วก็ทำภารกิจที่ผู้สร้างตัวเองเนี่ยมอบหมายให้ได้สำเร็จ แต่ว่าภารกิจจะเป็นอะไรนะคะ ก็อาจจะต้องไปรอลุ้นเอาเองในเรื่องเนาะ เรื่องเนี้ยคือแบบดีมากแบบเรายกเรื่องนี้ให้เป็นแบบติด top tier เรื่องใหม่ในใจเลย คือมันดีในแง่ของเนื้อหา คือมันเป็นแนวดราม่าด้วยใช่ไหม แล้วมันก็ทำดราม่าออกมาแบบกระแทกใจมาก คือมันขึ้นชื่อว่าพระเอกเป็นอมตะทุกคนมันก็แบบไม่ต้องสืบเลยเนาะว่าแบบเนื้อหามันจะเป็นยังไง ก็ประมาณแบบฟรีเรนอย่างเงี้ยเนาะ ก็ต้องแบบเรียนรู้ชีวิตผ่านการจากลาเป็นประจำอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งพอมันเป็นแบบเนี้ยก็เลยทำให้รู้สึกว่าเดาได้เลยว่ามันจะจบประมาณไหน คือเอาง่ายๆคือซีซั่นแรกอะดิฉันร้องไห้ไปแล้วแบบแทบทุก อี พี จนแบบปวดหัวไปหมดอะแล้วมันดีในแง่การนำเสนอทุกคนคือการนำเสนอเรื่องนี้มันนำเสนอออกมาได้แบบทำให้คนดูรู้สึกอินไปกับทุกความรู้สึกที่พระเอกรู้สึกเลย ทั้งแบบโกรธเกลียดแค้นหรือว่าเสียใจอะไรอย่างนี้เนาะคือเราจะรับรู้ด้วยได้หมดเลย เหมือนกับเราเอาตัวเองไปเป็นพระเอกหรือว่าแบบไปอยู่ข้างๆพระเอกอย่างนั้นเลยอะแต่ว่าเรื่องนี้มันจะมีความเนื้อเรื่องเป็นแบบไปเรื่อยๆนิดนึงเนาะคือมันเหมือนเป็นการ์ตูนที่แบบโฟกัสที่ตัวพระเอกมากๆแบบโฟกัสโบ๊ะไปคนเดียวเลยอะคือคนดูอะเหมือนจะได้เรียนรู้แล้วก็โตไปพร้อมกับพระเอกแล้วคือด้วยความเรื่องนี้นะคะมันมีความดราม่าหนักมากก็เลยคิดว่ามันเลยอาจจะทำให้ไม่เข้าถึงได้กับทุกคนเนาะเรื่องนี้นะคะมังงะอะจบแล้วแต่ว่าของไทยอะยังออกไม่จบเนาะก็ถ้าใครเน้นอ่านก็อาจจะต้องไปหาอ่านของต่างประเทศเนาะแต่ว่าเรื่องนี้เราแนะนำว่าอย่าลำบากเลย <laughs> ก็คืออนิเมะอ่ะมันทำออกมาแบบใกล้จะจบแล้วอะเพราะว่าตอนนี้มันกำลังฉายซีซั่นสามอยู่เนาะซึ่งคิดว่าจากจำนวนเล่มของมังงะเนี่ยน่าจะมีฉายอีกแค่แบบซีซั่นเดียวก็คงจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าไปดูอนิเมะก็น่าจะได้เหมือนกันเพราะว่าแบบภาพมันก็ดูดีด้วยแล้วก็แบบอาจจะเพิ่มความอินด้วยแบบ sound ประกอบอะไรอย่างงี้ไปด้วยเนาะเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้นะคะก็คือสุริยปราชญ์ทฤษฎีสีเลือดคือถ้าบอกว่า
ค่ะ
goldenkamuy เนื้อหาเยอะแล้วอะเรื่องนี้คือแบบยิ่งกว่าแบบยิ่งกว่าแบบ super super เลยเรื่องนี้นะคะมันก็จะพูดถึงการต่อสู้ของกลุ่มคนที่มีแนวคิดทฤษฎีที่ว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ในยุคกลางที่มันเป็นธีมของเรื่องเนี่ยมันมีความเชื่อกันว่าพระเจ้าเนี่ยว่าเอาไว้ว่าดวงอาทิตย์อะหมุนรอบโลกแล้วก็โลกอะเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแล้วใครที่เชื่อไปในแนวทางอื่นเนี่ยก็จะถูกมองว่านอกรีตหมดเลยเรื่องนี้มันก็เลยสะท้อนให้เห็นว่ากว่าความจริงกับวิทยาศาสตร์อ่ะมันจะเอาชนะความเชื่อได้อ่ะมันต้องผ่านอะไรมาบ้างเรื่องเนี้ยคือแบบอิงประวัติศาสตร์แบบเข้มเข้มมากมันไม่มีบทฮาหรือว่า part ย่อยแทรกอะไรให้ผ่อนคลายเลยคือแบบเนื้อหาเน้นๆคือเรื่อง goldenkamuy อ่ะยังรู้สึกว่าถ้าคนไม่ได้รู้ประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นอ่ะก็ยังดูได้นะแต่ว่าสำหรับเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าเราแนะนำให้ไปศึกษาประวัติศาสตร์ของเรื่องนี้เพิ่มด้วยดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะทำให้อินมากขึ้นแบบอินสุดๆแล้วก็มันจะทำให้เข้าใจมากขึ้นด้วยซึ่งจุดเนี้ยแหละเป็นจุดที่เราคิดว่ามันเลยทำให้เข้าถึงคนได้ยากคือเรื่องนี้บทพูดมันเยอะมันทฤษฎีเยอะมันต้องตีความเยอะคือแบบต้องผ่านการย่อยแบบเยอะมากแล้วตัวละครหลายๆตัวในเรื่องนี้ยังเป็นบุคคลที่เป็นตัวแทนของตัวจริงในประวัติศาสตร์ด้วยเนาะซึ่งด้วยเนื้อหาองค์ประกอบของเรื่องเนี่ยที่มันค่อนข้างแบบเข้มข้นเนี่ยก็เลยทำให้เรื่องนี้มันดังนะแต่ว่ามันค่อนข้างดังเฉพาะกลุ่มอยู่เหมือนกันแต่เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นม้ามืดเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงที่เรื่องนี้ on air อยู่อ่ะมันก็ทำให้มีชื่อเสียงขึ้นมาบ้างเหมือนกันแต่ว่า ยังอาจจะไม่ถึงขั้น mass คือช่วงนั้นอะคนจะพูดกันในแง่ว่าแบบภาพสวยเนื้อหาดี แล้วก็พูดถึงกันในแง่ความเข้มข้นของเนื้อหาแล้วก็ความสมจริงอะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างที่คนพูดถึงกันแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเรื่องนี้เลยก็คือเพลงเปิด ซึ่งเพลงเปิดอะมันเด่นมันติดหูมากกับท่อนนี้เนาะ
何度でも。
แล้วมันยังได้วงระดับตำนานอย่างซากานะแอคชั่นนะคะมาร้องให้ด้วย แล้วเพลงเนี้ยยังใช้ยาวตลอดทั้ง ยี่สิบห้า อี พี ไม่มีเปลี่ยนเลยด้วยเนาะ แต่ว่าจะมีเปลี่ยนแค่ภาพเพลงเปิดเท่านั้นเอง มันก็เลยทำให้เป็นเอกลักษณ์ของเรื่องนี้เนาะ แล้วก็เพลงมันยังติดหูด้วย แล้วก็เพราะด้วย ประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็ขอสรุปเอาเองตามความเห็นของเรานะ จากที่สังเกตเนี่ย เรื่องที่มัน underrate เนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือแนวเรื่องเนื้อหาที่มันเข้าถึงยากเนาะ คือเรื่องพวกนี้มันจะมีความแบบ niche มาก แล้วเนื้อเรื่องก็เข้าใจยาก ตัวละครก็เข้าใจยาก เนื้อหาต้องตีความเยอะ คือมันไม่ได้ดูง่ายๆขนาดแบบนั่งกินข้าวดูชิลๆได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็สองคือคิดว่ามันไม่มี love line คือต้องยอมรับนะว่าคนส่วนใหญ่หลายคนเลยอะต้องการ love line เหมือนกัน คือพอมันมีแล้วมันแบบมันกระชุ่มกระชวยหัวใจอะทุกคน เพจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถหยิบจุดเนี้ยเอาไปแซวต่อได้ แต่พอมันไม่มีอะมันก็ไม่มีอะไรจะให้แซวเท่าไหร่เนาะ แล้วก็อาจจะคอนเทนต์กลายเป็นแบบจริงจังไป ซึ่งก็จะลดจำนวนคนที่สามารถเข้าถึงได้ไปอีก แล้วก็สามนะคะ คือมันอาจจะไม่ได้มีตัวละครที่แบบหล่อเท่หรือสวยไปเลยจนขนาดที่แบบแค่โพสต์ตัวละครปุ๊บอะจะสามารถแบบตกคนอื่นได้เป็นวงกว้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอันเนี้ยก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าหลายๆคนเนี่ยก็เลือกดูการ์ตูนจากลายเส้นหรือว่าจาก character ตัวละครเหมือนกันเนาะ แล้วก็ยังไงถ้าใครมีเรื่องไหนที่รู้สึกว่ามัน underrate อีกเนี่ยก็สามารถเอามาแชร์เอามาเมาท์มอยกันได้ที่คอมเมนต์นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนก็สามารถกด Super Thanks ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย